สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ สวัสดีสมาชิกท่านอื่นๆที่เข้ามารับชมคลิปนี้ด้วยนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปของหวยฮานอย VIP นะครับ เมื่อวานเข้าสูตรเข้าสองตัวบนนะครับ อันนี้เป็นหลักร้อยสิบหน่วยจับเข้าสามตัวบนนะครับ ใครชอบเลขไหนลองจับดูนะฮะ ผมพยายามที่จะเน้นตัวแรกๆเป็นตัวเด่นให้หมดนะครับ อย่างหลักร้อยหกเจ็ดเก้าแปดสามก็จะเด่น สมมติว่าปิดไว้นะครับ ก็จะประมาณนี้หกเจ็ดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตัวท้ายๆก็ปิดไว้นะครับ นี่นะฮะตัวที่เด่น แต่ก็มีหลายครั้งครับที่ตัวสำรองออกนะครับ ตัวเด่นไม่ออก หลักร้อยนะครับ คิดได้ตามนี้นะค่อนข้างเกาะกลุ่มกัน ถ้าดูจากตรงนี้นะฮะ มันจะอยู่โซนนี้นะครับ เจ็ดแปดเก้าเนี่ยครับ ประมาณนี้ มีสามด้วยนะครับ สามเพิ่งออกไปเมื่อ งวดที่แล้วไม่รู้ว่าจะจะกลับมาเข้าอีกไหมนะ หลักร้อย หลักสิบ หลักสิบก็ค่อนข้างที่จะมาทางโซนสามสี่ มีห้าด้วยมีหกด้วย อ่า หกไม่มีครับ แต่ว่าเป็นช่องว่างระหว่างห้ากับเจ็ด ผมก็เลยใส่เลขหกไว้นะครับ หลักหน่วย หลักหน่วยเป็นเลขที่เรียงติดกันนะครับ ก็คือเก้าศูนย์หนึ่ง ก็ต่อให้อีกเลขนึงครับ เป็นเลขแปดไปเลยนะฮะ เลขแปดชอบออกนะครับ เลขประจำวันสาม หกห้านะครับ เลขสามกับเลขแปดเนี่ย มันชอบออกแทนกันนะครับ ถ้าเรียงมาอย่างนี้ก็มีโอกาสนะ หนึ่งศูนย์เก้าแปด เรียงติดกันนะครับ ปิดช่องว่างนะฮะ ผมจับเลขสองตัวให้ ตามตัวหนังสือสีแดงนี้นะครับ ใครชอบเลขไหนซื้อเลขนั้นนะครับ ไม่รู้ว่ามีถูกใจบ้างหรือเปล่า ถ้าไม่ถูกใจจับเองนะครับ นี่นะครับ หลักสิบหน่วยครับ เป็นเลขสองตัวบนและล่างนะฮะ สามารถซื้อได้ทั้งบนทั้งล่าง สามเก้า สามแปด สามศูนย์ สามหนึ่ง สี่เก้า สี่แปด สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง ห้าเก้า ห้าแปด ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง หกเก้า หกแปด หกศูนย์ หกหนึ่ง เจ็ดเก้า เจ็ดแปด เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง นะครับ ก็ใคร ชอบเลขไหนก็ลองพิจารณาดูดีๆนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ